เต่าทองตัวน้อยเต้นระบำกันดอกไม้บานเต้นกันเป็นวงกลม เต้นกันเป็นวงกลมแล้วส่ายตัวขึ้นลง โบกสองแขนหมุนไปรอบตัวเหนื่อยแล้วแปลงร่างเป็นก้อนหิน เต่าทองตัวน้อยเต้นระบำบนหาดทรายจับคู่เธอและฉัน จับคู่เธอและฉันขยับปีกไปมา ส่ายสะโพกยักเอวกันเถิดนา เหนื่อยแล้วแปลงร่างเป็นก้อนหิน เต่าทองตัวน้อยเต้นระบำในแสงจันทร์ทำท่าทางสร้างสรรค์ ทำท่าทางสร้างสรรค์ตามจังหวะทำนอง เหนื่อยแล้วแปลงร่างเป็นก้อนหิน เหนื่อยแล้วแปลงร่างเป็นก้อนหิน
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เรายังเรียนหน่วยดินหินทรายค่ะวันนี้เราเรียนเรื่องประโยชน์ของหินดินทรายค่ะ จุดประสงค์เพื่อให้นักเรียนสามารถบอกประโยชน์ของหินดินทรายได้ค่ะ แต่วันนี้เรามาเรียนรู้กับคุณครูอังนะคะ ฟังคุณครูอัง พูดเรื่องประโยชน์ของหินดินทรายค่ะ
ค่ะ ประโยชน์ของดินหินทรายนะคะ ก็จะมีหลากหลายค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ดินนะคะ ดินก็จะนิยมใช้ในการเพาะปลูกค่ะ ปลูกผัก ปลูกพืช ปลูกต้นไม้ต่างๆนะคะ เพราะว่าดินจะสามารถอุ้มน้ำได้ดีที่สุดค่ะ ส่วนหินนะคะ เด็กๆเคยพบเจอหินก้อนใหญ่ๆ สีสวยๆที่สวนสาธารณะกันไหมคะ นั่นแหละค่ะ หินสามารถนำมาประดับตกแต่งสวน ตกแต่งบ้านให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น และหินยังสามารถนำมาเป็นส่วนผสมในการสร้างบ้าน สร้างถนนได้ค่ะ ส่วนทรายนะคะ ทรายก็สามารถนำมาสร้างบ้านได้เหมือนกันค่ะ ใช่ไหมคะคุณครูปุ๊ก
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ และทรายยังสามารถนำมาจัดสวนผักและนำมาเป็นส่วนประดับตกแต่งได้เหมือนกันค่ะ และทรายยังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ทะเล ยกตัวอย่างเช่น ปูลมปูเสฉวนค่ะ
ค่ะ ในใบงานนะคะ คุณครูก็ให้เด็กๆได้ทำเกี่ยวกับประโยชน์ของหินดินทรายเป็นอย่างไรนะคะ แล้วถ่ายคลิปวิดีโอหรือถ่ายภาพนิ่ง ส่งใน ห้องไลน์ของเราก็คืออนุบาลสามทับสองนะคะ แล้ว ส่งมา ให้ถูกต้องด้วยนะคะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ